ช่วงอบจ.พาตะลุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันแล้วครับในช่วงอบจพาลุย
อบจพาตะลุ ย
ผมเบิร์ดครับผม
ดิฉันตั๊กค่ะวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นพิธีกรร่วมในช่วงของอบจพาตะลุยภายในวันนี้ค่ะ พี่เบิร์ตคะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ครับผม เอ่อวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่พระพุทธนิรโลกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าพระพุทธนั่นเองครับผม
ใช่ค่ะ พระพุทธนะคะก็ถือว่าเป็นพระพุทธที่สำคัญของชาวพัทลุงนั่นเองเลยค่ะ
อืม
จุดเด่นของพระพุทธอะค่ะพี่เบิร์ตมีอะไรบ้างเหรอคะคนถึงหลั่งไหลกันเข้ามาสักการะบูชากันอย่างไม่ขาดสายเลยคะ
พระพุทธนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆของจังหวัดพัทลุงเลยก็ว่าได้เพราะว่าอยู่คู่กับเรามาประมาณห้าสิบปีแล้วนะครับ จุดเด่นหลักๆเลยนะครับที่เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องการขอพร จะมาขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ ท่านมีจุดเด่นอย่างไรบ้างที่ว่าคนได้หลั่งไหลเข้ามาพี่เบิร์ตพูดขนาดนี้แล้วเราอย่า
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันครับ
ใช่ ไปเลยค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พระพุทธนิรโลกันทรายชัยวัฒน์จตุรทิศของจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วผู้ที่นั่งด้านข้างผมนะครับก็คือพี่เบญจวรรณ พงษ์จันทร์เสถียรหรือว่าพี่กุ้งนะครับ เป็นผู้ดูแล อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่กุ้ง
ค่ะ
ผมอยากสอบถามรายละเอียดหน่อยครับว่า พระพุทธเนี่ยครับที่คนเข้ามา ขอพรเนี่ยครับส่วนมากจะขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ส่วนมากจะขอเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ
อืมหน้าที่การ
สุขภาพเรื่องคดีความ ขายที่พวกนี้ค่ะส่วนมากจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ
อืมโดยหลักๆในการแก้บนเนี่ยครับเขาจะมีอะไรมาแก้อย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นไข่ต้มค่ะ
อ๋อเป็นไข่ต้มใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วแต่จำนวนแล้วแต่เรื่องความจำเป็นของแต่ละคน มากน้อยเขาส่วนมากจะลงเก้าใบเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าสามเก้าแล้วแต่ค่ะแล้วแต่เรื่อง
อืม อ๋อแต่คือไม่ได้ไม่ไม่ได้จำกัดใช่ไหมครับในแต่ละคนว่าจะจะเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ได้จำกัดค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีประทัดกับผลไม้เก้าอย่าง
อืม
แต่ว่าที่เน้นๆก็คือไข่ต้มค่ะ
ผลไม้ อ๋อผลไม้เก้าอย่างนี้คือมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเขาจะมีส้มกล้วย แอปเปิ้ลแบบนี้ต้องครบ ข้าวเก้าอย่างค่ะ
ก็คือเป็นผลไม้ทั่วไป
ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วช่วงนี้คนเดินทางกันมาเยอะไหมคะพี่
ค่ะช่วงนี้ถึงถึงจะเป็นช่วงโควิดแต่ว่าก็ยังมีคนมาไหว้อยู่ประจำค่ะทุกวัน
วันใช่ไหมคะหลั่งไหลเข้ามายังไม่ขาดสาย
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าจะมากก็คือเสาร์วันเสาร์คนจะมาแก้บนเยอะค่ะ
อืมหลักๆเลยที่เข้ามาแก้บนนี่จะเป็นช่วงช่วงวันไหนอะครับ
ก็มีสองวันนะคะที่แก้บนตรงนี้ก็คือวันเสาร์กับวันอังคารค่ะ
วันเสาร์วันอังคาร
จะได้แก้ได้เฉพาะช่วงก่อน สิบเอ็ดสามสิบ ค่ะเพราะเป็นอาหารต้องต้องถวายเพลก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ไม่ทราบว่าผมอยู่กับคุณพี่อะไรครับ
ผมอ่าชื่อนายก่อเกียรติสมบัติบุญครับผม
อืมวันนี้ไม่ทราบว่าพี่มาทำอะไร
อ่าผมมาแก้บนนะครับอ่าบนกับอ่า ท่านไว้ว่า อ่าหลานของภรรยาผมก็เลือกสจที่ อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับ แล้วก็ได้ตามที่มาขอท่านไว้ครับ สมหวังก็เลยเอา อ่าไข่ต้มนะครับอ่ายี่สิบลูกแล้วก็ข้าวหนึ่งถุงแล้วก็น้ำ หนึ่งขวดนะครับ มาถวายแก้บนให้ท่านครับผม
พอดีตอนนี้หนูอยู่กับพี่อะไรคะ
อ่าพี่น้อยค่ะ
พี่น้อยนะคะแล้วพี่อะคะ
ชื่อแก้วค่ะ
ค่ะวันนี้พี่ทั้งสองท่านนะคะมาเดินทางมากราบไหว้พระสี่มุมเมืองใช่ไหมคะอยากทราบว่าพี่ขอพรเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็ เรื่องการทำงานแล้วก็อย่าได้มีปัญหาอุปสรรคติดขัดเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็สำเร็จตามที่ได้อนุโมทนาขอไว้ค่ะ นี้ก็เลยมาสักการะ
ค่ะก็เลยมาไหว้ค่ะมาบูชา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะ
ค่ะก็ขอ ขอให้ อืมการทำงานอย่าให้มีอะไรติดขัด ทั้งทั้งในหน้าที่การงานแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่ค่ะแล้วก็ สมหวังแล้วก็มามาถวายไข่ตามที่ได้บนไว้ค่ะ
ประวัติของพระพุทธนิรโลกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ พระสี่มุมเมือง เป็นพระพุทธรูปประจำภาคใต้ และเป็นปูชนียวัตถุคู่เมืองของจังหวัดพัทลุง ประดิษฐานอยู่ในศาลาจตุรมุขบริเวณด้านหน้าระหว่างศาลากลางจังหวัดกับศาลจังหวัดพัทลุง เป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โปรดเกล้า พระราชทานไว้ที่จังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งพระพุทธรูปสี่มุมเมืองมีอยู่สี่องค์ด้วยกัน ไปประดิษฐานณจังหวัดต่างๆ ตามทิศทั้งสี่ทิศของประเทศไทยได้แก่ ทิศเหนือจังหวัดลำปาง ทิศตะวันออกจังหวัดสระบุรี ทิศตะวันตกจังหวัดราชบุรี และทิศใต้ในจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับ ได้รับการจัดสร้างขึ้นตามความเชื่อและโบราณประเพณีของบ้านเมืองที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาขอบขันธสีมาทั้งสี่ทิศ โดยเป็นการสร้างตามแบบจตุรพุทธปราการ กล่าวคือเป็นการนำเอาวัดหรือพระพุทธรูปมาเป็นปราการทั้งสี่ด้านเพื่อปกป้องภัยอันตรายจากอริยศัตรูคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมสร้างดวงชะตาแก่บ้านเมือง และคุ้มครองประชาชนให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องตั๊กวันนี้
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เข้าไปกราบไหว้พระศิพระพุทธนะคะ โดยเมื่อกี้นะคะบรรยากาศภายในค่ะ มีความสวยงามอย่างมากเลยค่ะ มีบริเวณพื้นที่กว้างขวางค่ะ สามารถให้ผู้คนนะคะ เดินทางเข้ามากราบไหว้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเลยค่ะ
ใช่ครับอย่างที่เราสังเกตเห็นนะครับวันนี้จะมีประชาชนอย่างมากมายเลยนะครับที่เข้ามาสักการะบูชาท่านหรือว่าที่จะเข้ามาแก้บนก็ดีนะครับ
ค่ะ
และในส่วนสัปดาห์นี้นะครับทางอบจ.พาตะลุยขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับในส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนเนี่ยโปรดติดตามชมกันได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ขอบ
สวัสดีครับ